คุณเคยรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องคุณอยู่ในความมืดหรือไม่ ทุกการเคลื่อนไหวของคุณเหมือนถูกสังเกต ความเงียบรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียด และความลับบางอย่างกำลังรอให้คุณค้นพบ นี่คือเรื่องราวของสายตาที่ไม่พูดแต่เต็มไปด้วยความหมาย และคืนหนึ่งที่เปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาลเสียงลมพัดผ่านต้นไม้สูง ใบไม้กระทบกันเป็นจังหวะที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น ฉันยืนอยู่บนสะพานไม้เก่า มองลงไปที่น้ำสีดำที่ไหลเบื้องล่าง ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด แม้แต่เสียงเท้าของตัวเองก็แทบไม่ได้ยิน สายตาของฉันจับจ้องไปที่เงาของใครบางคน เคลื่อนไหวอย่างช้าๆใกล้ริมสะพาน ร่างนั้นเหมือนหลุดออกมาจากความมืด หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหยุดหายใจ ความเย็นแผ่ซ่านขึ้นมาตามแขน เหมือนทุกลมหายใจถูกดึงออกไป ฉันพยายามเรียกชื่อ แต่เสียงที่ออกมาดังก้องและหายไปทันที เงานั้นยังคงเคลื่อนเข้ามาใกล้ ตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความเศร้า ความรู้สึกไม่สบายเกาะกินทุกอณูของร่างกาย ทุกก้าวที่ฉันถอยหลังทำให้ไม้สะพานส่งเสียงครืดคราด เหมือนกำลังเตือนว่าไม่มีที่หลบซ่อน ฉันเริ่มสังเกตเห็นใบหน้าของเงานั้น รอยยิ้มบางเบาแต่เย็นยะเยือก มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัด ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนวน ฉันได้กลิ่นเหมือนดินเปียกผสมกับฝุ่นเก่า กลิ่นนั้นชวนให้นึกถึงความทรงจำที่ถูกลืม แต่ความทรงจำนั้นกลับทำให้ฉันหวาดกลัว เสียงน้ำไหลด้านล่างเริ่มดังขึ้น คล้ายกับกำลังเตือนบางสิ่งที่ฉันไม่อยากรู้ สายตาของเงานั้นจับกับฉัน มันไม่กระพริบและไม่ห่างจากฉันแม้เสี้ยววินาทีเดียว หัวใจฉันเต้นรัวเหมือนกำลังจะหลุดออกมา มือของฉันสั่นระริกขณะพยายามหาอะไรยึดจับ ทุกอย่างเงียบสนิทแต่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ฉันก้าวถอยหลังอีกก้าว ไม้ใต้เท้าเริ่มเสียงคลืดคราดดังมากขึ้น เหมือนสะพานเตือนให้ฉันหยุด แต่สายตาของเงานั้นไม่ละจากฉัน เหมือนมันรู้ทุกความคิดและความลับในใจฉัน ฉันรู้สึกถึงลมหายใจของใครบางคน อบอุ่นแต่แฝงความเย็นเยียบ เหมือนทุกอณูของร่างกายกำลังถูกสั่นสะเทือน และฉันยังคงยืนอยู่ตรงนั้น จับตามองทุกการเคลื่อนไหว ใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสงสัยฉันก้าวถอยหลังอีกครั้ง เท้าชนกับไม้ผุพังที่ลอยอยู่ เสียงไม้ดังกรอบแกรบสะท้อนไปทั่วสะพาน ความมืดรอบตัวเหมือนกลืนทุกสิ่งเข้าไป เงานั้นย่างเข้ามาใกล้ แต่ทุกครั้งที่ฉันพยายามวิ่ง มันจะเลื่อนตามฉันอย่างช้าๆ เหมือนทุกการเคลื่อนไหวถูกกำหนดไว้แล้ว ฉันเห็นมือของมันยื่นออกมา นิ้วบางและเย็นจับแสงไฟจางๆ ความกลัวแล่นเข้าสู่หัวใจ ฉันอยากตะโกนแต่เสียงไม่ออก สายตาของเราประสานกัน มีบางสิ่งในดวงตาของมันที่ฉันไม่เข้าใจ ความว่างเปล่าผสมกับความเศร้า เหมือนมันกำลังบอกบางสิ่งที่ฉันไม่อยากฟัง ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้กระทบกันเป็นเสียงรัว น้ำด้านล่างกระเพื่อมเป็นระลอก เหมือนโลกกำลังสั่นสะเทือนรอบตัวฉัน ฉันพยายามยกมือขึ้น แต่ร่างกายแข็งเทื่อ เหมือนทุกความคิดถูกจับขัง เงานั้นค่อยๆเคลื่อนมาใกล้ ใบหน้าของมันชัดเจนขึ้น รอยยิ้มเย็นเยือกยังคงอยู่ ฉันรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าลง ทุกคนมาหายใจหนักขึ้น ทุกเสียงรอบตัวแผ่วเบา และฉันเริ่มได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัดเจน เงานั้นยื่นมือมาจับฉัน ความเย็นแผ่เข้าสู่ร่างกาย ฉันรู้สึกถึงความเงียบที่ลึกกว่าความมืด ทุกอย่างรอบตัวหยุดชั่วขณะ และฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่ไม่ใช่โลกของตัวเอง ฉันพยายามขยับตัว แต่เหมือนแรงบางอย่างจับไว้ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะระเบิด และฉันเริ่มมองเห็นเงาอีกตัวหนึ่ง ปรากฏขึ้นจากความมืด เหมือนมันสังเกตฉันอยู่ตั้งแต่แรก ฉันรู้สึกถึงความหวาดกลัวและความสงสัยผสมกัน เหมือนทุกความลับของฉันถูกเปิดเผย สายตาของเงาทั้งสองจับจ้องมาที่ฉัน และฉันรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ จะไม่สามารถลืมได้ง่ายๆ เสียงสะพานเริ่มส่งเสียงดังมากขึ้น ไม้เก่าคลืดคลาดทุกก้าวที่ฉันถอยหลัง หัวใจเต้นรัวเหมือนต้องการออกมานอกอก ฉันมองไปที่เงาทั้งสอง พวกมันยังคงนิ่งเงียบ เหมือนรอคอยบางสิ่ง ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้กระทบกันจนเป็นเสียงก้อง น้ำด้านล่างไหลแรงขึ้น เหมือนกำลังเตือนฉันว่า ไม่มีทางหนีไปจากที่นี่ ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ความเย็นแผ่เข้าสู่กระดูก ทุกลมหายใจกลายเป็นเรื่องยาก และฉันเริ่มเห็นภาพแปลกๆ ในความมืด เหมือนเงาของฉันกระจายออกไป เป็นหลายร่างพร้อมกัน สายตาของเงาเหล่านั้นยังคงจับฉัน ดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความเศร้า เหมือนพวกมันสามารถอ่านทุกความคิดในใจ ฉันพยายามก้าวถอยหลัง แต่สะพานเริ่มเอียงและไม้บางท่อนหักลง เสียงน้ำกระทบกับไม้ดังสนั่น ฉันแทบสูญเสียการทรงตัว มือของเงาแตะเข้ากับแขนฉัน ความเย็นแผ่ไปทั่วร่าง เหมือนทุกเส้นเลือดแข็งตัว ฉันเห็นเงานั้นยิ้มอย่างช้าๆ รอยยิ้มเย็นเยือกแต่สวยงามผิดปกติ มันทำให้ฉันรู้สึกทั้งกลัวและหลงไหล เหมือนดึงฉันเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่ง ฉันเริ่มได้ยินเสียงกระซิบ เบาแต่ชัดเจน เหมือนพวกมันกำลังเรียกชื่อฉัน หัวใจเต้นแรงยิ่งขึ้น และร่างกายฉันรู้สึกเหมือนจะลอยขึ้น แต่ทันใดนั้น ร่างหนึ่งของเงาเคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าตาเห็น มันหายไปและปรากฏด้านหลังฉัน ความหวาดกลัวครอบงำทุกความคิด ฉันรู้ตัวว่า สิ่งที่ฉันคิดว่าปลอดภัย จริงๆแล้วไม่ปลอดภัยเลย ทุกอย่างเงียบสนิท ยกเว้นเสียงหัวใจของฉัน สายตาของเงาทั้งสองยังคงจ้องมา และฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งหมดหยุดเคลื่อนไหว ความรู้สึกช็อกและความไม่สบาย ปกคลุมทุกอณูของร่างกาย และฉันยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ไม่สามารถขยับไปไหนได้ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนจะกลืนฉันเข้าไปหนึ่ง กดไลค์และคอมเมนต์ ไลค์และคอมเมนต์ สอง คุณเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ บอกในคอมเมนต์ คุณเรียนรู้อะไร บอกในคอมเมนต์ สาม ประทับใจไหม แชร์ให้เพื่อนดู ชอบไหม แชร์ สี่ เคยรู้สึกแบบนี้ไหม เล่าประสบการณ์ของคุณ รู้สึกไหม เล่าเรื่องของคุณ ห้า อินไปกับเรื่องราวนี้ไหม กดไลค์และติดตาม ชอบไหม Like and Subscribe หก แสดงความคิดเห็นและแชร์กับเพื่อน Comment and share เจ็ด คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เลย คิดยังไง คอมเมนต์ แปด แชร์ให้เพื่อนเพื่อนดู แชร์ให้เพื่อน เก้า กดไลค์และส่งต่อให้คนอื่น Like and ส่งต่อ สิบ